ผ้าอินโดลายนกยูงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอินโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาสองร้อยแปดสิบบาท และสีมาครบแล้วนะคะจะเริ่มจากสีแรกนะคะ สีบานเย็นนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าอินโดแท้ เป็นผ้าพันอินโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ กว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ สีแรกนะคะ เป็นสีบานเย็นนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆนะคะ ตัวนี้เย็บริมมาแล้วนะคะ เป็นอินโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ซื้อจากร้านเราได้ของแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีโกหกนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ เป็นลายนกยูงนะคะ ตัวนี้สีบานเย็นนะคะจ้ะสีแรกนะคะ เป็นสีบานเย็นนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินสวยมากๆเลยนะคะ ผ้าตัวนี้ลาย ลายนกยูงเนี่ยสีหายไปนานนะคะ มันมันสีมันหมดอะค่ะรอบนี้สีมารีบสั่งเลยนะคะ ค่ะ สีที่สองนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะ ลายสวยมากๆนะคะ แล้วก็ได้ของแท้แน่นอนนะคะ เป็นอินโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะจ้ะราคาสองร้อยแปดสิบบาท มีเก็บเงินปลายทางนะคะ อ่า สียอดฮิตเลยนะคะ สีเหลืองนะ สีเหลืองขายดีมากๆค่ะ สีเหลืองนะ แล้วก็มันมันดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นนกยูงละผ้าอินโดลายนกยูงนะ ตัวนี้นะ สวยมากๆนะค่ะค่ะสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ สั่งกันได้เลย ต่อไปเป็นเขียวน้ำทะเลนะคะ เขียวน้ำทะเลนะ ตัวนี้นะ ร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ อย่าลืมดูช่องทางไหนอยู่ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครกดไม่ถูก ก็ให้ลูกหลานแนะนำก็ได้นะคะ ว่ากดกดติดตามไว้ตรงไหนนะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านนะคะ สีตัวนี้เป็นสีน้ำทะเลนะคะ เขียวน้ำทะเล ต่อไปเป็นเขียวไมโลนะคะ เขียวไมโลก็สวยนะ ตัวนี้นะคะ สีสวยทุกสีจริงๆค่ะ แล้วก็ได้ของแท้แน่นอนนะคะ ค่ะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูของจริงที่ร้านก็ได้ต่อไปเป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นสีฟ้านะ บอกเลยสีนี้นะคะซื้อเก็บไว้ได้เลยนะคะ เป็นอินโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลายสวยมากๆนะคะ เป็นลายสัตว์มงคลนะคะ ลายนกยูงนะคะ เป็นลายสัตว์มงคลของบ้านเราอยู่แล้วนะคะจ้ะสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือถ้าใครติดต่อไม่ได้สามารถโทรเบอร์โทรด้านบนนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ